ในนี้
มาว่าคอนโดฉัตรลดาสองอะค่ะ
ใช่
ใน Google Map นะปอย
ใช่ค่ะใช่ค่ะพิมพ์ใน Google Map
อันอันอันนี้แน่นไหม
แน่นครับ
ค่ะ พี่เจ้าโทรศัพท์ไปทำอะไร
แต่มุมนิ้วโป้งพี่เอื้อมนี่หนูเจ็บมากใช่ไหม
ครับ สุดยอดเลยอ่ะแบบว่าตรงนิ้วโป้ง อ่า
โหดไหม
อะไร มันจะไปซื้อหนมเหรอ ไปบอกพี่เติ้ลดิพี่เติ้ลอยู่ในห้องแล้ว
หืม
ไปวิ่งไปบอกพี่เติ้ลไปบอกพี่เติ้ลพาไปซื้อขนมหน่อยเร็ว เดี๋ยวพี่เติ้ลพาซื้อ ไปวิ่งไปหาพี่เติ้ล
ก้อนแข็งมาก
หนังเหรอคะ
ใช่ คือถ้าหนูไม่ตัดแล้วฉีกเข้าไปถึงโคนอ่ะ หนูก็จะไม่เป็นก้อนหนังแข็ง แต่ถ้าถามพี่เอื้อมแล้วเนี่ยการตัดถึงโคนเนี่ย มันข้อเสียมันก็คือว่า ถ้าหนูไม่เป็นก้อนหนังแข็งหนูก็จะเป็นเล็บขบ แต่ถ้าเกิดหนูเอาเล็บออกได้ เล็บหนูก็จะไม่ขบแต่หนูจะกลายเป็นก้อนหนังแข็งมาแทน
ใช่ใช่เพราะว่าโบ๊ทรู้สึกว่าโบ๊ทตัด
ไปนี่ไปไปพาไปบอก
ให้มันโล่งปุ๊บแล้วมันก็จะเป็นตลอด
เดี๋ยวพาไปบอกพี่เติ้ล ไปไปดีไป
จะเป็นเล็บติดหนังออกมา
ไอ้นะคะ
มันจะเป็นเหมือนเล็บติดหนังออกมา
อันนี้เจ็บมากใช่ไหม
เจ็บมากครับ
จะไหวไหมลูก เนี่ยพี่เอื้อมเห็นเลยตำแหน่งอยู่ตรงไหน เอ๊ะ หนูทนนะ เดี๋ยวพี่เอื้อมจะบีบ ยังไม่ได้ตำแหน่งหรอก หนึ่ง สอง
โอ้ย
ไม่อยากนับ
โอ้ย
อืม
ยอดยอดจริงๆไม่ได้
โล่งเลยใช่ไหม
โล่งเลยครับ โอ้ย โอ้ย
โล่งยัง
ยังนึบๆอยู่หน่อยๆครับ
นึบนึบ
โอ้โห เนี่ยมาดูดิ
หนูนึบนึบตรงไหน
ตรงมุมที่ที่เอื้อมดึงครับ
ตรงนี้ หรือตรงนี้
ตรงข้างล่างครับ
นึบนึบยังไงคะ
ปวดปวดครับ
อ๋อ
อืม โอเคแล้วมันออก มันเกี่ยมได้จากตรงนี้
อันนี้หนูหายเจ็บไหมคะ
หายแล้วครับแบบโล่งรู้สึกได้เลยว่า
อันนี้
ตรงนั้นตรงนั้นยังนิดๆครับ
ไม่มีแล้วหรอก
เก็บไว้ก่อน
เราต้องเลิกตัดแบบนี้นะ เลี้ยงให้เล็บยาวออกมา
ครับ
ถ้าน้องยังตัดแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวเล็บน้องจะหายไปหมดเลย เล็บน้องก็จะเล็กลงเล็กลง
แล้วโบก็ตัดที่มือด้วย
หืม
ตัดโบตัดเหมือนกันหมดเลยตรงนี้
หนูใช้กรรไกรอะไรตัดอ่ะ
ไม่ได้ใช้เหมือนกัน ที่เราใช้ใช้เหมือนกรรไกรธรรมดาแต่แต่มันจะเป็นแบบปากแบบ
อ๋อ ปากเฉียง ถ้าถามพี่อันนั้นนะ
ใช่
เวลาเราตัดเข้าไปนะ หนูตัดแค่เอียงแค่สี่สิบห้าแต่หนูอย่าไปตัด เข้าไปข้างในมาก พอตัดเข้าไปข้างในมาก เล็บหนูทุกอันเลยเป็นแบบ มือหนูก็เป็นอ่ะนะ